เอาละครับกลับมาซุปตาซีเคร็ตครับผมน้องสาวนั่งอยู่ข้างๆแล้วใครไม่รู้จักทิชชี่คุณจะคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องนี่
เพื่อนผมเพื่อนผม
เพื่อนผมน้องพิชชี่นั่นเอง
ภาคเหนือตอนบน
อ่า
ไม่ใช่ฝนตกนะภาคเหนือตอนบนถึงเชียงใหม่เนี่ยใครไม่รู้จักน้องพิชชี่เพื่อนผมเนี่ยเชย
เน่เพราะว่าสวยเด้งเป็นสง่างี้มาแจ่มมาแต่ไกลแบบนี้
เน่ ว้า วใช่แจบมานี่เราเรียกมาเลยมันนี่ขอเบอร์หน่อยถ้าพูดคุยกันถามเคล็ดลับความงามทำไมงามงามแงะขนาดนี้
งามแงะขนาดนี้งั้นถามพี่ชี่ก่อนละกันนี่นะฮะมีคนมาถามเคล็ดลับอะไรอย่างงี้ไหมความสวยความงามที่
อ่ะ ค่ะ
มีเยอะมีเยอะค่ะ
นู่น
โอ้โหหน้างี้ไม่เรียกมาถามได้ไงฉันยังเรียกมาถามไม่ใช่โบกไปเลยบอกว่าน้องช่วยพี่ดีพี่ไม่ไหวแล้วเนี่ยหน้าเนี่ย
ก็วันนี้ที่มีเป็นในส่วนของนวัตกรรมใหม่ล่าสุดค่ะอย่าตกใจไม่ใช่หลอดฉีดยานะคะพี่นก
อ่ะ ก็นั่นน่ะสิ
เฮ้ย พี่ชี่นี่มันหลอดฉีดยาชัดๆเลย
อันนี้คือเขาเรียกว่านวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากเกาหลีซึ่งเป็นครีมบำรุง
อืม
ที่ทำให้หน้าเราน่ะเรียวกระชับเด้งภายใน1
อืม
นาที
ฮะ
อย่าบอกนะว่าแค่หลอดนี้หลอดเดียวเอาอยู่เลย
หลอดนี้หลอดเดียว1 นาที
เฮ้ย
จะบ้าเหรอ
จริงๆจริงๆ
เอางี้บอกผลลัพธ์ก่อนว่าถ้าใช้หลอดนี้จะเกิดอะไรขึ้น
อย่างหน้าเป็นรูป U line แบบเนี้ย
อ่ะ
ก็ทำให้เป็น
อันนี้เรียกยูไล
V line ได้
นี่ไม่ใช่ยูนะ
คือยูอย่างนี้แล้วก็ตบ
อันนี้เป็นอะไร
เอา
นี่
O ละ
ฮะ
นี่โอป่ะ
เดี๋ยวก็แทงด้วยนี่เลย
เดี๋ยว
เมื่อกี้แกก็ยังรักนี่อย่าเนอะอย่ามีปัญหากับเพื่อนเรานะ
ก็คือเขาสาม
อะไร
เออ
ารถทำให้หน้าเป็น V line ได้
จริงเห
อ่าฮะ
ก็คือสามารถทาขึ้นอย่างนี้
รอ
แล้วก็ในส่วนของคนที่มีริ้วรอยตีนกาแล้วหรือว่าริ้วรอยหน้าผากพวกเนี้ย
อืม
40-50 up แค่แต้ม1 นาที
อืม
อือ
รอยลึกอะไรพวกเนี้ยค่ะ จะตื้นขึ้นมาเลยพี่นก
ทำไมคุณสมบัติเหมือนโบท็อกซ์เลยอะ
ถูกต้องคุณสมบัติเหมือนโบท็อกซ์ทุกอย่าง
ฮะ
แต่ว่าคุณไม่ต้องไปเสี่ยงกับการฉีดแล้วไงคะ
อ้าวแล้วพี่ต้องฉีดเองนี่พี่มาเข็มแบบนี้พี่ต้องฉีดเองเปล่าเนี่ย
อยู่ในนี้หมดแล้ว อันนี้ก็คือเดี๋ยวชี้สาธิตให้ดูเลย ตัวนี้
อืม
สังเกตซูมใกล้ๆนะคะ ไม่ใช่เข็มฉีดยา แต่ว่าเราทำทรงเนี้ยก็คือเหมือนกับว่าเป็นทางเลือกใหม่ให้กับคนที่ไม่กล้าถูก
ไม่อยากเจอเข็ม
มา
ต้อง
ไม่อยากเอาอะไรแปลกปลอมเข้าร่างกายตัว
ใช
ถูก
เอ่ง
แล้วก็ไม่ได้แบบว่าเอ้ยฉันไปทำโบท็อกซ์
ต้อง
อันตร
มา
ประมา
าย
นะ
ณนี้
อืม
ก็คือมาตรงนี้ได้เลยกับ Super Up and Up นะคะตรงนี้คือเราจะมีสองส่วนนี่นิดนึงตรงนี้เห็น
อืม
อ่า
ปะคะ
อ่าฮะ
วิธีการใช้ก็คือบีบส่วนนี้ก่อน
เห็น
อ่าเรา get แล้วอุ้ยตายแล้ว
ผสมกันแล้วเนี่ย ตัวครีมเนี่ยจะสามารถใช้ได้ 7 วัน
อ่า
อ้าว
พอหลัง 7 วันนี้ไปแล้วเนี่ยประสิทธิภาพมันจะลดลงก็คือต้องใช้ให้หมดภายใน
อ่า
7 วัน แต่จริง ๆ แล้วก็คือสมมุติอย่างชี่เนี่ยไม่ได้มีปัญหาเฉพาะ แต่ว่าอยากให้หน้ากระชับทั้งหน้า
อืม
ก็คือหลอดหนึ่งเนี่ยสามารถใช้ได้ 1-2 วันประมาณนี้
อื
แต่อย่างพี่แจ๊คอาจจะครึ่งครึ่งหน้าพอ
ม โอ
อ๋อหลอดเดียว้ได้ครึ่งหน้าเ
ได้ครึ่งหน้า
พื้นที่นางเยอะ
ฮ้ยแต่มันต้องทำไงถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็คือต้องทำไง
ต้องทำต้องทำ
แจ็คถ้าเธออยากรู้ว่า Super Up and Up เนี่ยดียังไงเธอต้องลองครึ่งหน้าก่อนเพราะว่าหลอดหนึ่งเนี่ยเธอพื้นที่เยอะเธอได้ครึ่งหน้า
ต้องลองก่อน
พิชชี่ท้าทายแบบนี้
เนี่ยที่จะบอกให้ว่า ไม่แต่จริงๆแล้วคุณผู้ฟังเขาต้องบอกนิดนึงว่าต้องล้างหน้าให้สะอาดก่อน
อ่านะคะ
ล้างหน้าสะอาดก่อนแล้วก่อนที่จะลงครีมทุกตัวเนี่ยลง super up&up ไปก่อนเลยตัวแรกเดี๋ยวเอาสักนิดนึงก่อน
อ๋อ
อืม
แม้ตรงไหนดี
ได้
อ่ะ
เอาเลยเหรอ
อยากคิดว่าตรงไหนที่ควรจะต้องซ่อมแซม
ให้หนูทาเลย
สมอง สมอง
ทา
ยก
ให้หนู
เลย
สมองได้ไหมฮะ
ทาให้เลยเหรอ
พี่ไม่รู้วิธีการทายังไงหรอกก็ต้องบอกคุณผู้ชมจะงัดขึ้นแงะจิ้มเข้าไปยัง
คือ
แต่ว่า
ไง
วิธีการทาเนี่ยง่ายๆเลยก็คือทาตามแรงโน้มถ่วงของโลกไงสมมติว่าเราอย่าทาลง
มันแบบ อ่า อย่าทาลงถ้าทาลงเราก็ลงถูกไหม
เราอยากให้มันกระชับขึ้นใช่เราอยากให้มันกระชับขึ้นเราก็
สวน
อุ้ยตายชอบ
ทาขึ้นแบบนี้
เอาแค่นี้แค่นี้
แล้วสิโดนแบบว่า โดนได้รับการทาโดยมือน้องพิชชี่นะคะ
นี่ อ๋อโอ้ดีมากเลยอะค่ะ
เอ
เดี๋ยวสภาจะรู้สึกเริ่ม
แล้ว
อ
รู้สึกแล้วนะ
ไม่แล้วเราต้องทำยังไงเดี๋ยวบอกก่อนสิเวลาทาไง
แม่หนูจะบอกให้ว่าระหว่างที่ทาไปแล้วเนี่ยก็คือ1 นาทีแรกเนี่ยเราจะรู้สึกว่าหน้าตึงตึงยังคะ เราจะรู้สึกว่าตึงแล้วช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ห้ามขยับห้าม
ห้ามขยับ
เฮ้ย
พูดห้ามหัวเราะ
เฮ้ย
เจ๊
ห้ามอะไรเลยเพราะว่าหน้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
รู้สึก
เรา
ทำงานแทนนั่งไป
หน้าเราจะเป็นไปตามรอยนั้น
เฮ้ยเจ๊รู้สึกจริง
จริงว่า
รู้สึกจริงว่า
รู้สึกจริงๆรู้อันนี้จริงๆจริงๆว่ามัน
รู้สึกจริงว่ามันตึง
ว่าไง
ตึงว่ามันตึงมัน ตอนนี้มันเหมือน
ไม่ตึงไปนวดไหม
ฮะไม่ใช่เส้นตึงไม่ใช่เส้นตึงเฮ้ยเจ๊หน้าตึงจริง
ฮะ อ่ะ หน้าใช่ไหม
เริ่มตึงมาละครั้งหนึ่ง
ซบแซกแกอย่าเวอร์น่ะ
ผมพูดจริงๆ
อ่ะจริง
เห
เจ๊
ๆจริงๆเจ๊นี่จริงๆ
รอ
จริง
อันนี้คือจริงๆคือถ้าสมมติว่า
อุ้ยตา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 ยแล้ว
จริงๆ
ตึงแล้ว
เดี๋ยวจบรายการนี้ต้องขอเลยขอรวบอย่างนี้เลยนะ
เดี๋ยวน้อง
ค่ะ
แล้วไงต่อพี่ต้องนิ่งไว้ยังไงหรือ
แล้วไง
ก็คือนิ่งไว้แค่ประมาณ
ไง
1-2 นาทีเสร็จแล้วเนี่ยพอผ่านช่วงวิกฤตหน้าตึงไปแล้วตรงนี้นะคะสามารถทาครีมบำรุงอื่นของคุณได้เลยหรือจะไม่ทาเลยก็ได้แค่นี้ก็ได้
อ่ะ เหรอ แล้วเดี๋ยวก่อน
เราไม่ต้องล้างออก
ไม่ต้องล้างออกแล้วผล
ตื่นเช้ามาก็คือหน้าเด้งเลย
หน้าแดงแล้วอยู่นานไหม
ถูกต้อง ถ้าอยากให้อยู่นานคือจริงๆแล้วเนี่ยอยู่นานอยู่แล้วแต่อยากให้ใช้ต่อเนื่องก่อน4 กล่อง ใช่ค่ะ4 หลอด 4หลอดต่อเนื่องใช่
สี่กล่องก็คือสี่หลอดหลอดหนึ่งเนี่ยหน้าธรรมดาเนี่ย3 วัน
ใช่ก็คือหรือจะง่ายๆก็คืออาทิตย์ละกล่องก็ได้
ถึง 7 วัน อาทิตย์ละกล่องคือสี่กล่อง
ใช่ค่ะ 4 กล่อง
แล้วก็อยู่ยาวไปเลย
6 เดือน
6 เดือนเฮ้ย
ใช่เหมือนฉีดโบท็อกซ์เลยไหมพี่นุ๊กใช่
ระยะ ใช่ระยะเวลาเท่าโบท็อกซ์เลยนะ
ได้เลยนี่คือได้ไหม
นี่ไม่ทันแล้วเรียกมาข้างหนึ่งแล้วแกทาฉันฝั่งเดียวไอ้พี่ชี้
ยังไง อันนี้
เล็กเพื่อน
ช่วย
เดี๋ยวหลังรายการให้อีกครึ่ง
กันไง
เดี๋ยว
หนึ่ง
เฮ้ย
ช่วยหน่อยนะแล้วถ้าอย่างพวกแบบว่ามีเหนียงอ่ะ พี่
ได้ค่ะก็คือเราเริ่มทาแต่ตรงนี้ไป
สนใจเรื่อง
ละ
เหนียง
มีตรงไหนที่หย่อนคล้อยหรือว่าตรงไหนที่อยากให้กระชับเนี่ยเราก็ทาเลยแล้วก็เก็บขึ้นเก็บขึ้นอืย่างเดียวพอใช้ครบ4
อ ม
กล่องเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อืม
รู้สึกเลยว่าจากที่เป็น U line เนี่ยหน้าเรากระชับขึ้นเป็น V line แน่นอน
โอ้ยเหรอ
ใช่เลิศมาก
ก็ไม่เดี๋ยวนี้เขามีโบท็อกซ์เก็บรูปหน้าก็ไม่ต้องแล้วสิ
ใช่ค่ะ ถูกต้องและที่สำคัญค่ะพี่น้ก
โอ ค่ะ
ที่จะบอกว่าตัวนี้คือได้รับการรับรองความปลอดภัยจากองค์การอาหารและยาของเกาหลีและก็ประเทศไทยเรียบร้อยด้วย
โอ้นะคะปลอดภัยแน่นอนค่ะอันนี้แหละสิ่งเดียวที่เราต้องการ
ปลอดภัยแน่นอนใช่ค่ะ เออ
ซุปแจ็คเป็นไรคะ
หมดหลอด
กลัวจะไม่เท่ากันนะสิสองข้างมาโทษเดี๋ยวออกไปข้างนอกคนบ้าหน้าเบี้ยว
ซุปแจ็ค แล้วนี่คว้าครีมไปทาเองเลย
ไม่แต่จริงๆแล้วคือวิธีที่ทาที่ดีที่สุดคือต้องล้างหน้าให้สะอาดก่อนแล้วก็ใช้ทาแค่ก่อนนอนเท่านั้นนะคะ
แล้วอยากรู้ด้วยรูปหน้าแบบซุปแจ็คนี่จะปรับได้ไหม
แต่ต้องไปนอนเลยนะ ได้
โคม่าอย่างเงี้ย
ได้ทุกสภาพผิวหน้า
แล้วผิวหน้าอย่างเงี้ยจะดีขึ้นไหม
ดีขึ้นแน่นอน ซึ่งตัวเนี้ยมันขึ้นอยู่กับว่าสภาพผิวหน้าเดิมเนี่ยผ่านสารเคมีหรือว่าผ่านปัญหาอะไรมามากน้อยแค่ไหนแต่ทุกคนมีผลลัพธ์ที่ดีขึ้นแน่นอนค่ะ
อืม อืม นะถ้าเกิดสนใจเนี่ยคือจะซื้อได้ที่ไหนคะ
เอาเป็นว่าถ้าสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดนะคะ ที่เบอร์ 0882602635ค่ะ
โปรโมชั่นก็อยู่ในนั้นหมดแหละก็โทรไปถาม
ถูกต้อง
เออโอ้ยยังจะพูดอีกเดี๋ยวหน้าเบี้ยว
เลยนะที่เด็ดจริง ก็อยากบอกให้พอพี่ชี่เนี่ยตอนนี้เนี่ย
ไม่จริงๆ แค่1 นาทีได้แล้วพูดได้แล้วพูดได้
ครับ นี่ได้แล้วเหรอ
อ๋ออ๋อเห
แล้ว
โอ้โห
รอโอ้โถเอ้ย
เก่งตั้งนานนี่บอกเลยนะตอนนี้คนเชียงใหม่ภาคเหนือตอนบนนี่เขารู้จักเป็นอย่างดีนะ Super Up&Up แล้ว
อ่าใช่
ใช่
ตอนนี้เนี่ยรู้จักกันทั่วประเทศเพราะฉะนั้นคุณเนี่ยจะต้องลองดู
แล้วไม่ใช่แค่ในประเทศนะเขาส่งออกนอกประเทศแล้วตอน
ไอ้
เออ
นี้
ย่าแล้วคุณ
แล้วส่งออกแล้วจริงๆแล้วเนี่ยนะก็ต้องบอกว่าจริงๆไม่ได้ทำในบ้านเรานะคะเป็นแบบว่าตัว
ส่งออกแล้ว
นี่
ยาที่ดีที่นำเข้ามา
แล้วคิดดูสิเนี่ยตัวยามันผสมกันมาเลยไม่ได้เนี่ยมันต้องมาผสมสดเนี่ย
อ่า
อะไรที่มันผสมสดมันจะดีขนาดไหนเจ๊
ใช่
ที่พูดมาเนี่ยเดี๋ยวหลังรายการเนี่ยเราต้องลองแล้ว
ถูกต้องแล้วนะฮะถ้าคุณผู้ชมอยากลองก็โทรไปตามเบอร์นี้ก็แล้วกันนะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยพี่ชี่ขอบคุณมากวันนี้
นะ นะ ขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากเป็นเพื่อนกันแล้วแต่
เลยพี่ชี่ โอเคนะเพื่อนพี่ชี่
ต่อไปเชียงใหม่แล้วก็ภาคเหนือตอนบน
ไม่เราอะสนใจเรื่องความงามแต่วันนี้เราเกาะพี่ชี่ไว้เราหน้าสวยแน่นอนนะ
ได้ได้แน่นอน
นะเอาละแต่ว่าวันนี้ครับผมเคล็ดลับแบบนี้นะต้องขอบคุณมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับพี่ชี่แล้วก็ขอบคุณเนี่ย
เออ
Super Up&Up ด้วยนะครับสำหรับสถานที่ครับขอบคุณ
ค่ะ
W Bangkok Hotel นะครับผมอย่าลืมนะฮะใครที่สนใจก็ฮูบาผมแนะนำวันนี้หมดเวลาและลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อืม ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หายแล้ว
เออ เอาอีกเอาให้หมดหลอดปะ
ดีแล้วดีแล้วอันนี้ชงน้ำเลยดีกว่าให้อย่างเงี้ย
ชงน้ำดื่มได้ไหม